สวัสดีครับ ผมเจคุงตัวแทนจากแผนก Electronic และ Mechatronic วันนี้จะมาแนะนำสมรรถนะรายวิชาว่าในหนึ่งเทอมเราเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
สำหรับรายวิชาแรกเป็นวิชาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับค่ะ ซึ่งในรายวิชานี้นักศึกษาจะได้รับความรู้เกี่ยวกับอากาศยานไร้คนขับ ไม่ว่าจะเป็นการถอดประกอบ ทดสอบและควบคุมอากาศยานไร้คนขับค่ะ ตลอดจนการซ่อมบำรุงรักษาอากาศยานไร้คนขับนะคะ สำหรับรายวิชาที่สองเป็นวิชาเขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ นักศึกษานั้น ได้เรียนรู้จักกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ วงจรพิมพ์ ด้วยคอมพิวเตอร์ ตลอดจนการเขียนแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยคอมพิวเตอร์ สำหรับรายวิชาที่สามค่ะ งานพื้นฐานวงจรไฟฟ้าและการวัด เป็นการประมวลความรู้เกี่ยวกับหลักการคำนวณวงจรไฟฟ้า กระแสตรง กระแสสลับ ตลอดจนการใช้งานเครื่องมือวัดไฟฟ้าค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นวิชาที่สี่ งานพื้นฐานวงจรอิเล็ก เป็นการประมวลองค์ความรู้ หลักการทำงาน และคุณลักษณะการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนการออกแบบและการประกอบวงจร รวมไปจนถึงการวัดและทดสอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นวิชาที่สี่ งานพื้นฐานวงจรอิเล็ก เป็นการประมวลองค์ความรู้ หลักการทำงาน และคุณลักษณะการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ตลอดจนการออกแบบและการประกอบวงจร รวมไปจนถึงการวัดและทดสอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสมรรถนะในเทอมนี้ พบกันใหม่ช่วงปลายเทอมจะกลับมารีวิวอีกครั้งสำหรับวันนี้ bye bye ครับ